ถ้าคุณศรัทธาในไพ่พรหมญาณไพ่พรหมญาณจะเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ
ที่บอกเข้าถึงหัวใจของการอ่านไพ่
แบบตกกระจายเลยค่ะว่ารู้ได้ยังไง
เราสามารถติดต่อกับสิ่งที่เราไม่สามารถติดต่อได้โดยผ่านไพ่พรหมญาณ
เมื่อไหร่ที่หยิบไพ่ออกมาเนี่ยไพ่จะแบบเป๊ะทุกเรื่องแล้วไพ่นี่สามารถเปลี่ยนชีวิตของพี่ได้เลยนะ
จากได้ไพ่นี้หอมเลยไม่มีทาง